สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ NewVeerachai Podcast ครับ เคยสังเกตกันไหมครับว่าบางครั้งเราก็รู้สึกว่าตัวเองฉลาดขึ้น คิดอะไรได้เร็วขึ้น แก้ปัญหาได้ดีขึ้น โดยที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเกิดจากอะไร หรือในทางกลับกันบางวันเราก็รู้สึกสมองตื้อ คิดอะไรก็ไม่ออก จะแก้ปัญหาอะไรก็ดูยากไปหมด จริงๆแล้วความฉลาดของเราไม่ได้คงที่นะครับ มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา และที่น่าสนใจคือมันเปลี่ยนแปลงได้จากสิ่งที่เราทำในชีวิตประจำวันนี่แหละครับ วันนี้ผมเลยอยากชวนทุกคนมาคุยกันถึงเรื่องเจ็ดนิสัยที่ทำให้เราฉลาดขึ้นโดยไม่รู้ตัว ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากๆ และอยากจะแชร์ให้ทุกคนได้ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ ก่อนจะเข้าเนื้อหาในวันนี้อยากให้ทุกคนลองนึกถึงนิสัยประจำวันของชีวิตเราดูนะครับ ว่าจริงๆแล้วมีอะไรบ้างที่เราทำอยู่แล้วหรือยังไม่ได้ทำที่อาจส่งผลต่อการพัฒนาของสมองของเรา เอาล่ะครับ เรามาเริ่มที่นิสัยแรกกันเลยครับ ข้อที่หนึ่ง การไม่ดูคอนเทนต์แบบติดหนึบ การใช้เวลาไปกับการดูซีรีส์หรือเสพคอนเทนต์ในโซเชียลมีเดียแบบไม่มีขีดจำกัดนั้นเป็นการทำร้ายสมองของเราโดยไม่รู้ตัวนะครับ เพราะนอกจากทำให้เราเสียเวลาไปมากๆแล้ว ยังทำให้สมองของเราเสพติดกับการรับข้อมูลแบบฉาบฉวยอีกด้วย ถ้าเราลองปรับพฤติกรรมสักนิดครับ มาดูคอนเทนต์ที่ให้ความรู้แทน หรือจำกัดเวลาสักหน่อยครับในการดูความบันเทิงต่างๆ สมองของเราก็จะมีพื้นที่ในการคิด วิเคราะห์ และจดจ่อกับสิ่งที่สำคัญจริงๆมากขึ้นครับ ข้อที่สอง การออกกำลังกาย การออกกำลังกายไม่ใช่ช่วยแค่เรื่องของรูปร่างและสุขภาพนะครับ แต่มันยังส่งผลโดยตรงกับสมองของเรา เพราะเวลาเราออกกำลังกาย ร่างกายจะหลั่งสารเคมีที่ช่วยบำรุงสมอง ทำให้ความจำดีขึ้น มีสมาธิมากขึ้น ที่สำคัญไม่จำเป็นต้องหักโหมนะครับ แค่ทำอย่างสม่ำเสมอก็พอครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน วิ่งเบาๆ หรือทำท่าง่ายๆที่บ้าน ก็เพียงพอที่จะช่วยให้สมองเราแข็งแรงขึ้นได้แล้วครับ ข้อที่สาม การรู้จักเงียบและฟัง ในยุคที่ทุกคนอยากจะพูด อยากแสดงความคิดเห็น การรู้จักเงียบและฟังกลับกลายเป็นทักษะที่มีค่ามากๆครับ เพราะการฟังอย่างตั้งใจไม่ใช่แค่การได้ยินเสียง แต่เป็นการเปิดใจรับข้อมูลใหม่ๆ มุมมองใหม่ๆจากคนอื่นๆด้วย เวลาเราฟังสมองของเราจะทำงานหนักกว่าตอนพูดอีกนะครับ เพราะต้องประมวลผล วิเคราะห์ แล้วเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆเข้าด้วยกัน นี่คือการฝึกสมองที่ดีมากๆวิธีหนึ่งครับ ข้อที่สี่ การฝึกการหายใจ การหายใจอย่างถูกวิธีเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากในการพัฒนาสมองครับ เพราะการหายใจที่ถูกต้องช่วยเพิ่มออกซิเจนให้สมอง ลดความเครียด และทำให้จิตใจสงบ เทคนิคที่แนะนำคือ Box Breathing ครับ หรือที่เรียกว่าการหายใจแบบสี่เหลี่ยม เพราะจังหวะการหายใจเท่ากันทั้งสี่ด้านเหมือนรูปสี่เหลี่ยมครับ คือการหายใจเข้า สี่ วินาที กลั้นไว้ สี่ วินาที หายใจออก สี่ วินาที แล้วก็กั้นไว้อีก สี่ วินาที ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆครับ แค่ ห้าถึงสิบ นาทีต่อวัน ก็จะช่วยให้สมองแจ่มใสพร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วครับ ข้อที่ ห้า การเขียน การเขียนเป็นการออกกำลังสมองที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งเลยนะครับ เพราะกว่าจะเขียนอะไรสักอย่างหนึ่งออกมาได้ เราต้องผ่านกระบวนการคิดวิเคราะห์ และเรียบเรียงข้อมูลในสมองมากมายครับ ยิ่งถ้าเราเขียนเรื่องที่ต้องค้นคว้า ต้องหาข้อมูลเพิ่มเติม ยิ่งเป็นการพัฒนาสมองแบบครบวงจรเลยครับ ทั้งความจำ การคิดวิเคราะห์ และก็ความคิดสร้างสรรค์ด้วยครับ ข้อที่ หก การฟังดนตรีคลื่นสมอง ดนตรีคลื่นสมองแบบ Alpha Wave หรือที่เรียกว่าคลื่นอัลฟา เป็นคลื่นเสียงพิเศษที่มีความถี่ประมาณ แปดถึงสิบสาม เฮิรตซ์ครับ ซึ่งเป็นช่วงความถี่เดียวกับที่สมองเราปล่อยออกมาตอนที่เรารู้สึกผ่อนคลายแต่ยังตื่นตัวอยู่ เวลาเราฟังดนตรีประเภทนี้ สมองจะถูกกระตุ้นให้ทำงานด้วยความถี่นี้ด้วย ทำให้เราอยู่ในสภาวะที่เหมาะกับการเรียนรู้ และก็เหมาะกับการใช้ความคิดสร้างสรรค์ที่สุดครับ ลองเปิดฟังดนตรีประเภทนี้ตอนทำงานหรืออ่านหนังสือดูนะครับ จะรู้สึกได้ถึงความแตกต่างเลยครับ และมาถึงข้อสุดท้ายนะครับ การเดินทาง การเดินทางไม่ได้หมายถึงแค่การไปต่างประเทศหรือไปต่างจังหวัดนะครับ แต่หมายถึงการออกจากคอมฟอร์ทโซนของเราครับ ไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆบ้าง แม้แต่การนั่งสมาธิก็ถือเป็นการเดินทางของจิตใจเหมือนกันครับ ที่จะพาเราไปพบมุมมองใหม่ๆ เพิ่มการเข้าใจตัวเองและผู้อื่นมากขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนช่วยพัฒนาสมองของเราทั้งนั้นเลยครับ และนี่คือเจ็ดนิสัยที่ทำให้เราฉลาดขึ้นโดยไม่รู้ตัวนะครับ จริงๆแล้วถ้าลองสังเกตดีๆ ทุกนิสัยที่เราคุยกันวันนี้ไม่ได้เป็นเรื่องยากเย็นอะไรเลยครับ เป็นสิ่งที่เราทำได้จริงและทำได้ง่ายๆในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการรู้จักเลือกสิ่งที่บริโภคทั้งคอนเทนต์และสื่อต่างๆ การออกกำลังกายง่ายๆ การฝึกฟังมากกว่าพูด การหายใจอย่างมีสติ การเขียน การเลือกฟังดนตรีที่เหมาะสม หรือแม้กระทั่งการออกไปเรียนรู้โลกรอบตัวสิ่งสำคัญที่ผมอยากฝากไว้วันนี้นะครับ คือการพัฒนาสมองไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์ครับ แต่เป็นเรื่องของการสร้างนิสัยที่ดี เหมือนที่เราออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง สมองของเราต้องการการดูแลและฝึกฝนแบบนั้นเช่นกันครับ ขอให้จำไว้นะครับว่าความฉลาดไม่ได้วัดกันที่ ไอ คิว หรือเกรดเฉลี่ยนะครับ แต่วัดกันที่ความสามารถในการเรียนรู้ ปรับตัว และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทุกคนทำได้ครับ ถ้าเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆที่เราคุยกันวันนี้สำหรับใครที่กำลังฟังอยู่ ผมอยากชวนให้ลองเลือกสักนิสัยหนึ่งนะครับ ที่ฟังไปในวันนี้ ที่คิดว่าเหมาะกับตัวเราเองนะครับ แล้วลองทำดู อาจจะเริ่มแค่วันละห้านาที หรืออาทิตย์ละ สองสาม ครั้งก่อนก็ได้ครับ แล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เชื่อเถอะครับว่าสิ่งเล็กๆที่เราทำอย่างสม่ำเสมอ จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงชีวิตเราไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังกันจนจบนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า วันนี้สวัสดีครับ